ตอนนั้นเอ็มก็พูดภาษาอังกฤษได้ไม่ค่อยเก่งหรอกด้วยความที่ตอนอยู่เมืองไทยเพื่อนมันก็ชอบล้อแบบมึงกระแดะมึงกระแดะดัดจริตประเทศไทยอยู่ส่วนไหนของโลกวะเฮ้ยประเทศไทยขี่ช้างไปโรงเรียนหรือเปล่าโอ้โหเพื่อนกำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเพื่อนน้ำมูกไหลหยิบกระดาษมา แล้วก็เช็ดระหว่างที่เช็ดนั้นเหลือบไปเห็นพอดี นี่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเอ็มที่ช่อง M Busarakum นะคะ ในรายการอีหยังแว่นะคะ หลายคนนะคะ อยากให้เอ็มมาทำรีวิวชีวิตนักเรียนนอกเป็น EP 2 ต่อมานะคะ ซึ่งเอ็มก็ไปนั่งอ่านดูแล้วแหละ ไปนั่งอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ไปดูวิดีโอที่เอ็มทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยยังครอบคลุมข้อมูลได้ไม่หมดนะคะ แล้วก็บางคนก็ยังมีคำถามอยู่ วันนี้ก็เลยจะมา Q&A นะคะ เกี่ยวกับเรื่องชีวิตนักเรียนนอกว่าไปใช้ชีวิตอยู่ยังไงบ้าง ปรับตัวยังไง ค่าใช้จ่ายยังไงบ้างแล้วกันนะคะ คำถามแรกเลยนะคะก็คือทำไมถึงเลือกประเทศแคนาดาแล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ คือด้วยความที่แบบเราอะต้องไปคิดมาก่อนเนอะว่าเราอะชอบภาษาอังกฤษในสำเนียงแบบไหน ซึ่งตัวเอ็มเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูหนังแล้วก็ชอบฟังเพลง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นสำเนียงอเมริกันซะมากกว่า เพราะว่าเราชอบ pronunciation ของเขามันฟังง่าย ก็เลยทำให้เอ็มอะไปเลือกประเทศแคนาดาก่อนนะคะแล้วก็ย้ายหน่วยกิตย้ายผลการเรียนทุกอย่างมาเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ยังอยู่ในแบบหมวดหมู่เดียวกันเนอะเขาก็ยังจะพูดภาษาเดียวกันใช้คำศัพท์คล้ายคลึงกันเนอะส่วนโซนที่เป็นยุโรปหรืออังกฤษอย่างเงี้ยเขาก็จะฟังยากนิดนึงอ่ะเขาก็จะค่อนข้างห่อลิ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราจะพูดคำว่าน้ำภาษาอังกฤษในสำเนียงอเมริกันก็จะแบบ water ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นภาษาแบบอังกฤษในสำเนียงแบบ British จริงๆมันก็จะแบบ water อะไรประมาณนี้คือซึ่งมันยากสำหรับเอ็มที่จะแบบพูดสำเนียงเขาเอ็มก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอ็มไปทางโซนอเมริกันดีกว่านี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะคะพอเอ็มรู้แล้วว่าเอ็มอยากจะไปที่ประเทศไหนเอ็มก็ศึกษาหาข้อมูลนะคะโดยการหาเบอร์โทรศัพท์แล้วก็โทรไปติดต่อที่ศูนย์การศึกษาต่อต่างประเทศของประเทศแคนาดานะคะก็ให้เขาแนะนำอะไรให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ได้ไปที่ออตตาวาของประเทศแคนาดานะคะข้อถัดมาเลยคือหลายคนอยากรู้เรื่องนี้มากๆนั่นก็คือค่าใช้จ่ายนะคะค่าใช้จ่ายที่ไปที่นู่นนะคะช่วงปีแรกเนาะช่วงปีแรกมันก็จะเยอะนิดนึงแต่ด้วยความที่แบบสมัยนั้นนะค่าเงินมันไม่ได้สูงขนาดนี้แค่20ประมาณ26 27นะคะต่อ1เหรียญแคนาดานะคะคือเริ่มต้นมีค่าวีซ่าก็ประมาณเกือบ 7,000 มั้งคะมีค่าตั๋วเครื่องบินประมาณ 3-4 หมื่นแต่ซื้อแค่ไปอย่างเดียวนะไม่ซื้อกลับคุณพ่อไม่ยอมให้ซื้อกลับเพราะคุณพ่อไม่อยากให้กลับอยากให้อยู่แบบยาวไปเลยอะไรอย่างนี้ถัดมาก็คือค่ากินอยู่ค่าใช้ส่วนตัวค่าขนมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้500เหรียญต่อเดือนนะคะแล้วก็คุณพ่อก็ต้องจ่าย500ถึง600เหรียญเพื่อเป็นค่า host family นะคะเพื่อให้เขาแบบซื้อของใช้ให้เราซื้ออาหารกับข้าวอะไรอย่างงี้มาทำให้เราทานนะคะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นค่าเทอมเนอะค่าเทอมตอนนั้นจะอยู่ที่ประมาณแบบ 13,000 กว่าเหรียญนะคะสำหรับ4เลเวลเนอะเพราะว่าตอนนั้นอะที่ไปเรียนนะคะจะไปเรียนภาษาอังกฤษก่อนเนอะแล้วมันก็จะมีแบบให้สอบก่อนว่าเราอยู่เลเวลไหนแต่ละโรงเรียนนะคะก็จะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ไม่เหมือนกันแล้วก็มีบททดสอบไม่เหมือนกันเนอะบางที่ก็จะให้เรียนแบบคอร์ส1 8เลเวลคอร์ส1 7เลเวลซึ่งที่เอ็มไปเรียนอะคอร์สนั้นนะมันทั้งหมด 7-8 เลเวลนะคะปีแรกก็น่าจะประมาณ 500,000 กว่าบาทพอเอ็มเรียนจบที่แคนาดาปุ๊บเนี่ยเอ็มก็ย้ายหน่วยกิตทั้งหมดไปสหรัฐอเมริกาพอย้ายไปเนี่ยคนอื่นเขาเรียน2ปีแต่ว่าเอ็มเรียนแค่ปีเดียวก็จบปริญญาตรีนะคะเพราะว่าเอ็มย้ายหน่วยกิตของอนุปริญญาก็คืออารมณ์ประมาณปวสถ้าเทียบเท่ากับที่เมืองไทยก็คือเอ็มเรียนจบปวสแล้วก็ไปต่อมหาวิทยาลัยโดยการโอนหน่วยกิตพอโอนหน่วยกิตไปปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมัน match กันหมดเพราะว่าเอ็มเรียนสาขาเดิมเลยก็คือฟิล์มนะคะก็เลยทำให้เอ็มอะร่นระยะเวลาการเรียนมาเหลือแค่1ปีในขณะที่คนอื่นเขาเรียน2ปีหลักสูตรปริญญาตรีของที่นู่นที่เอ็มลงเรียนไว้นะคะมันเป็นเรียนแบบเฉพาะทางเนอะเขาเรียกว่า hands on experience นะคะก็คือเรียนด้วยแล้วก็ปฏิบัติด้วยเพราะฉะนั้นแล้วระยะเวลาในการเรียนเนี่ยมันก็จะสั้นลงด้วยความที่เขาเรียนอัดเรียนแทบทุกวันเลยเรียนแบบไม่มีวันหยุดนะคะปีหนึ่งก็คือแบบมีแค่ spring break กับคริสต์มาสเท่านั้นที่เขาหยุดนะคะที่เหลือก็เรียนตลอดเลยแต่ถามว่าเครียดไหมก็ไม่ได้เครียดนะมันก็สนุกดีรู้สึกว่าแบบเรียนจบไวดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นที่ย้ายไปเนี่ยคือค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นมาแบบประมาณ3เท่าตัวเลยอะจากหลักแสนอะมาเป็นหลักล้านนะคะเพราะว่าลำพังแค่ค่าเทอมอย่างเดียวนะสำหรับฟิล์มนะคะเอ็มย้ายไปอยู่ Full Sail University นะคะไปเรียนฟิล์มค่าเทอม 94,000 เหรียญสหรัฐอ่ะเดี๋ยวลองคิดดูก่อนนะแต่ตอนนั้นมันค่าเงินมันไม่ได้แพงขนาดนี้นะก็คือค่าเทอม3ล้านกว่า แต่ตอนนั้นน่าจะแบบ2ล้านไปปลายแค่ค่าเทอมก็2ล้านกว่าแล้วและเอ็มก็มีค่าที่พักมีค่ากินขนมมีรถเป็นของตัวเองด้วยก็มีค่าน้ำมันแล้วก็ค่าแบบบิลต่างๆค่าน้ำค่าไฟค่าอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยก็คือรวมๆแล้วปีที่ไปเรียนปริญญาตรีที่อเมริกาเนี่ยค่าเทอมมันก็จะแพงขึ้นแหละทุกอย่างก็แพงขึ้นหมดกลายเป็นว่าปีนั้นนะคุณพ่อต้องส่ง3ล้านกว่าเกือบ4ล้านต่อปีนะคะส่งแบบนั้นอยู่2ปีเพราะว่าเอ็มเรียนแค่2ปีก็จบปริญญาโทเลยเพราะว่า1ปีเรียนปริญญาตรีอีก1ปีเรียนปริญญาโทเท่ากับว่าคุณพ่อหมดเงินไปประมาณเกือบ8ล้านนะคะในช่วงระยะเวลา2ปีหลังเนอะแล้วก็มีหลายคนนะถามเอ็มมาประมาณว่าเฮ้ยเอ็มมาเคยรู้สึกอยากกลับบ้านไหมอยากกลับเมืองไทยไหมคือบอกเลยนะว่าก็อยากกลับนะแล้วบางทีก็รู้สึกว่าท้อแต่ด้วยความที่แบบค่าเงินแล้วก็ความเหนื่อยที่พ่อเขาแบบตั้งใจทำงานเพื่อส่งเราเรียนอะคือเงินมันเยอะมากอะเราไม่สามารถทำให้แบบคุณพ่อผิดหวังได้อันนี้คือแบบสิ่งที่เอ็มคิดมาเสมอว่าแบบเฮ้ยพ่อยังไม่ท้อเลยเงินตั้งมากมายที่จะมาส่งเราเรียนอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราจะมาท้อแค่เรื่องเรียนอะไรอย่างงี้ก็เลยคิดว่าไม่แบบกูต้องทำให้ได้ว่ากูต้องเรียนให้จบแล้ววันนั้นก็มาถึงจริงๆพอเรียนจบปุ๊บได้เห็นหน้าพ่อยิ้มแล้วมันรู้สึกว่าแบบคิดถูกแล้วที่ตั้งใจเรียนนะคะต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างก่อนที่จะมาเรียนนะคะง่ายๆเลยคือเราต้องไม่อายที่จะพูดเนอะคือบอกเลยว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นอ่ะมันไม่แปลกแล้วก็มันไม่ได้น่าอายเนอะเพราะว่าเราไม่รู้ไงคะเราถึงได้ไปเรียนที่ต่างประเทศเนอะก็ต้องไปเพิ่มพูนวิชาใส่ความรู้ให้กับตัวเองไม่ต้องไปอายพื้นฐานที่สำคัญที่ควรมีเลยไม่ว่าจะไปเรียนที่ไหน เรียนภาษาอะไรก็ตาม นั่นก็คือความที่เราไม่อายแล้วก็ฝึกฝนนะคะ ตอนนั้นเอ็มก็พูดภาษาอังกฤษได้ไม่ค่อยเก่งหรอกด้วยความที่ตอนอยู่เมืองไทยเพื่อนมันก็ชอบล้อแบบมึงกระแดะมึงกระแดะดัดจริตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถูกไหมมันก็จะทำให้เราอายกับการที่จะพูดภาษาอังกฤษ มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะออกเสียงหรือสำเนียง แต่ตัวเอ็มแล้วลึกๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูหนังแล้วก็ชอบฟังเพลงมาก บางทีเวลาที่เอ็มดูหนังหรือดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยเอ็มก็จะแบบพูดตาม ฟังเขาพูดปุ๊บเอ็มก็จะ stop ไว้แล้วเอ็มก็จะพูดตามประโยคเขาพยายามเลียนแบบสำเนียงเขาให้ใกล้เคียงมากที่สุด แล้วคำไหนที่ไม่เข้าใจก็จะมากดดิหาเอาว่าเอ้ยคำนี้แปลว่าอะไร แล้วก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ตอนที่เราไปเรียนที่ต่างประเทศนะ เราไม่ควรจะไปเกาะกลุ่มกับคนไทยนั่นเองนะคะ มันจะทำให้เราไม่ได้ฝึกฝนภาษาอังกฤษ อย่าบอกว่าเราจะพูดภาษาอังกฤษกันท้ายที่สุดแล้วอะเราห้ามใจไม่ได้อะเราก็ต้องพูดภาษาไทยกันอะก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าอยากจะฝึกภาษาอังกฤษจริง ๆ ก็เจอคนไทยบ้างเป็นครั้งเป็นคราวดีกว่าเนอะพี่เอ็มคะใช้เวลาในการปรับตัวนานไหมบอกเลยนะคะว่าสักพักใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ ด้วยความที่แบบตอนนั้นเด็กเนอะอายุประมาณ 17 เองพูดตรงๆเลยที่เลือกประเทศแคนาดา เพราะคุณพ่อไม่มีใครที่คุณพ่อรู้จักไม่ได้อยู่ในสายตาใคร ได้เป็นอิสระภาพครั้งแรกในชีวิต มันก็ทำให้เราตื่นเต้นมากในช่วงแรกๆนะคะ แต่พอเรา enjoy ดื่มด่ำกับอิสรภาพนั้นอย่างเต็มที่แล้ว ก็เพิ่งมารู้สึกตัวว่าเฮ้ยมันเหงาอะแล้วมันก็ทำให้เราเกิดอาการ homesick เราก็ใช้เวลาในการปรับตัวนานมากเหมือนกันนะคะ 6 เดือนถึง 1 ปีเลยแหละ สิ่งที่จะทำให้เราหายเหงาได้ดีที่สุดคือเราอะต้องมีเพื่อน ไปกินข้าวไป hang out ไปอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนก็จะดีมากเลย ส่วนเรื่องการปรับตัวทางการใช้ภาษาก็ไม่ยากอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนั้นแทบจะไม่รู้จักคนไทยเลยเนอะก็พูดภาษาอังกฤษทุกวันเลย ดูทีวีก็ดูอังกฤษนะคะ ช่วงเข้าปีที่ 2 ของการอยู่ที่แคนาดานะคะ ไม่ได้พูดภาษาไทยเลย เจอแต่เพื่อนแบบต่างชาติแล้วก็พูดภาษาอังกฤษตลอดเวลาทำให้เอ็มอะลืมภาษาไทยอะมันทำให้เวลาจะพูดอะไรอย่างเช่นคุยกับคุณพ่ออย่างเงี้ยแค่นึกถึงคำว่ากระทะอะยังนึกไม่ออกว่ากระทะเรียกว่าอะไรอะแล้วก็ใช้เวลาสักพักใหญ่มากกับการที่จะนึกแต่ละคำพูด เสียเวลากับการพูด อะไรอย่างเงี้ยทำให้เข้าใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเข้าใจแล้วว่าทำไมบางคนชอบพูดไทยคำอังกฤษคำมันไม่ใช่ว่าเขาแบบดัดจริตกระแดะหรืออะไรนะคะ บางทีมันนึกคำศัพท์ไม่ออกไงพอมันนึกคำศัพท์ภาษาไทยไม่ออกมันก็เลยต้องพูดทับศัพท์ออกไปแบบนั้นนั่นเองนะคะพี่เอ็มคะเคยโดนเหยียดเคยโดนบูลลี่บ้างไหมคะบอกเลยนะคะ ว่าอยู่เมืองไทยพี่โดนเหยียดมากกว่าอยู่ที่นู่นอีก ไม่เคยโดนบูลลี่เลย แล้วก็ไม่เคยโดนเหยียดเลย แม้แต่ครั้งเดียว อาจจะเป็นเพราะความที่ไม่ค่อยยุ่งอะไรกับใครนะคะ แล้วก็มีความเงียบขรึมพอเราขรึมปุ๊บเพื่อนมันก็ไม่ค่อยกล้าที่จะหือเรา จะมีแค่พูดเล่น ก็แค่มันเป็นคำถามซึ่งเป็นคำถามที่ตลกมาก แล้วก็เข้าใจได้ ประเทศไทยอยู่ส่วนไหนของโลกวะเฮ้ยประเทศไทยขี่ช้างไปโรงเรียนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วทำไมยูต้องกินข้าวทุกมื้อ เวลายูกินแซนด์วิชยูยัดข้าวเข้าไปในขนมปังหรือเปล่า มันจะเป็นคำถามที่ตลกตลกมากกว่า ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขามาเหยียดเรา แต่มันเป็นคำถามที่แบบเขาไม่รู้อะพอเราไปอยู่ที่นู่นเราก็จะได้เห็นแบบวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเอ็มอะชอบคนญี่ปุ่นมากเพราะคนญี่ปุ่นเป็นคนที่แบบนอบน้อมมาก แบบน่ารักมาก ไม่ว่าจะทำอะไรก็แบบให้แบบน่ารักอะคือเป็นคนที่มีมารยาททางสังคมสูง สูงมากเลยทีเดียวนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ไม่มีใครเคยทราบนอกจากคนที่แบบใกล้ชิดเอ็มจริงๆนะคะ นั่นก็คือเอ็มมีชื่อภาษาอังกฤษด้วยค่ะ เขิน ด้วยความที่เอ็มชื่อบุษราคำแล้วมันเป็นชื่อที่ยาวมาก จะเรียกผิดตลอดเวลาจะเป็นบัสราคุมบุษรุรคำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้อ่านยากนะแล้วที่อายไปมากกว่านั้นคือเพื่อนบอกว่าชอบชื่อ you มากเหมือน you มีพลังวูดูเฮ้ยเราควรจะดีใจป่าวะอันนี้มันคือคำชมเหรอก็เลยเป็นต้นว่าเอ้ยอยากจะมีชื่อภาษาอังกฤษทำไมไม่ใช้ชื่อ M ไปเลยด้วยความที่ช่วงแรกๆนะคะรำคาญมากเวลาบอกว่าชื่อ M เพื่อนก็ชอบถามว่า M อะไร M มาจากอะไร M stand for อะไรซึ่งมันทำให้เราต้องมาคอยคิดว่าแบบมันก็แค่ M เฉยๆคนต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาเรียก M อย่างเงี้ยมันจะเป็น M ชื่อเล่นที่ย่อมาจาก Emily Emma ก็เลยทำให้ M รู้สึกว่าเฮ้ยรำคาญไม่อยากชื่อ M ก็เลยตั้งชื่อตัวเองมาอะไรลูก
อยากนั่งด้วย
นั่นก็เลยทำให้เอ็มอ่ะมีชื่อในใจอยู่นั่นก็คือ Monica Hi it's me I'm Monica เพื่อนก็ชอบมาล้อนะคะแหมมอนิก้ามอนิก้าพอย้ายมาเรียนที่อเมริกาปุ๊บก็ให้เพื่อนเรียกเอ็มเลยจบแล้วก็เพื่อนถามว่าเอ็มอะไรก็บอก just M ก็ไม่ต้องถามไม่ต้องถามเยอะกูชื่อ M จบนะพฤติกรรมของชาวต่างชาติที่เอ็มรู้สึกว่าอีที่สุดก็น่าจะเป็นการเคี้ยวเสียงดังบางคนเขาจะเคี้ยวเสียงดังเนอะซึ่งเอ็มอ่ะเป็นโรคไม่ชอบเสียงเคี้ยวไม่รู้ทำไมรู้สึกรำคาญใจเวลาแบบได้ยินอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งที่อีเลยก็คือการสั่งขี้มูกบนโต๊ะอาหาร ช็อกมากซึ่งของพวกเรานะคะเวลาเราหายใจไม่ออกใช่ปะแล้วเราจะไปสั่งขี้มูกเราก็จะไปห้องน้ำไม่ให้ใครเห็นโอ้โหเพื่อนกำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเพื่อนน้ำมูกไหลหยิบกระดาษมา แล้วก็เช็ดระหว่างที่เช็ดนั้นเหลือบไปเห็นพอดี ยืดออกมาโอ้ my god จะอ้วกอะคือแบบเห็นแล้วแบบไม่ชอบที่สุดเลยบางคนบางประเภทนะคะคือแคะฟันใช้นิ้วแคะฟันแล้วก็ไม่ล้างมือ อันนี้คือสิ่งที่ไม่ชอบแต่พฤติกรรมที่ชอบของคนต่างชาตินั่นก็คือความน่ารักที่เวลาเราไปอยู่ที่นู่นน่ะต่อให้เราไม่รู้จักกันใช่ไหมคะอย่างเช่นวันนี้เราแต่งตัวสวยเลยนะเราคิดว่าเราแต่งตัวสวยแล้วก็มีใครไม่รู้ที่เป็นแบบคนแปลกหน้าจริงๆเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า I like your hair looks good on you ฉันชอบผมเธอนะผมเธอแบบดูเหมาะกับเธอมากเลยนะอะไรประมาณนี้คือแบบบางทีเราก็มีบ้างที่เราแบบหงุดหงิดในใจเรื่องอะไรก็ช่างแต่พอบางทีใครก็ไม่รู้เดินเข้ามาพูดกับเราแบบนี้มันทำให้เราแบบเฮ้ย make my day ว่ะรู้สึกดีซึ่งที่บ้านเรามันไม่มีอะไรแบบนี้ไงถ้าสมมติมีคนแปลกหน้ามาคุยกับเราแบบนี้เราก็จะรู้สึกฮี่ตอแหล ปลอมอะไรอย่างนี้ถูกไหมแต่คือคนที่นู่นเขาทำกันจนแบบเป็นนิสัยไปแล้วว่าแบบเฮ้ยการชมเชยกันมันไม่ใช่เรื่องที่แบบแปลกหรือน่าอาย สิ่งที่เอ็มชอบมากนะคะของการไปอยู่ที่นู่นนะคะนั่นก็คืออิสระทางความคิดอิสระทางการแต่งตัวนะคะแล้วก็ความเท่าเทียมกันของเขาเนอะคือทุกอย่างมันแบบดีมากๆเลยโดยเฉพาะเรื่องอิสระทางความคิดเราคิดอะไรเราสามารถพูดได้โดยไม่มีคำว่าผิดหรือถูกเราสามารถแสดงความคิดเห็นได้แบบเต็มที่แล้วก็ไม่มีจำกัดด้วยนะมันทำให้เอ็มอะมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยความที่เราอยู่ที่นู่นนานอยู่ตัวคนเดียวทำให้เอ็มอะกลายเป็นผู้ใหญ่ก่อนวัยอะค่ะทั้งๆที่เอ็มอายุประมาณแบบแค่18 19อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยู่คนเดียวเนอะเวลาเราจะทำอะไรเราก็จะตัดสินใจเองคิดเองทำเองอะไรอย่างงี้หมดก็เลยทำให้เอ็มอะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวทางเรื่องการตัดสินใจมากๆคือถ้าเอ็มตัดสินใจแล้วคิดมาแล้วเอ็มก็จะไม่เปลี่ยนใจแล้วก็ไม่มีใครทำให้เอ็มเปลี่ยนใจได้ด้วยเพราะว่าเอ็มค่อนข้างเคารพการตัดสินใจของตัวเองมากๆเลยนะคะอีกเรื่องนึงที่ชอบนะคะก็คือเขาอ่ะไม่ค่อยขี้เมาซึ่งมันทำให้เอ็มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชอบสบายใจอีกเรื่องนึงนั่นก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณก็จะไม่ได้รับสิทธิพิเศษคุณจะรวยหรือจะอะไรก็ช่างนะคะทุกคนจะถูก treat เท่าเทียมกันหมดแล้วก็เรื่องระเบียบวินัยที่นู่นคือแบบเอ็มชอบมาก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 ที่สุด สุดยอดพอมาอยู่ที่นี่ก็เลยทำให้แบบไม่ค่อยชอบบางอย่างที่เห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยขัดตาโดยเฉพาะป้ายแฮนดี้แคปคือที่นู่นเขาเรื่องใหญ่มากถ้าคุณไปจอดรถตรงที่จอดรถของคนพิการเนี่ยแย่มากโดนปรับเรื่องใหญ่แต่คือพอเรามาที่เนี่ยปุ๊บอะเราเห็นคนแบบจอดตรงที่จอดรถคนพิการแล้วลงมาเดินแบบอย่างคล่องแคล่วมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่เคารพสิทธิของคนเหล่านั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่น่ารักเลยนิสัยแบบนี้ถัดมานะคะเคยโดนตำรวจจับไหม <laughs> เอ็มเคยโดนตำรวจเรียก2ครั้งนะคะคือครั้งแรกเนี่ย speeding เลยเอ็มก็ขับมาด้วยความเร็วแบบเกินกว่า speed limit มาประมาณสัก30กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนอะเรารู้แล้วแหละเพราะว่าพอเราลงสะพานมาปุ๊บอะจอดอยู่ตรงเกาะกลางเลยแต่แบบจอดแบบโอ้โหแบบกลมกลืนมากกับทุกคนคือเขา blend in กับธรรมชาติมากจนทำให้เรามองไม่เห็นเขายิงมาปุ๊บยิงปุ๊บ กลับรถมาเปิดหวอเลยแล้วด้วยความที่เราอะไม่เคยโดนตำรวจจับใช่ป่ะไม่เคยโดนตำรวจเรียกเราก็กลัวมากเราก็จอดรถพอ เขาไล่ตามเรามาเราก็เปลี่ยนเลนเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเราหรือเปล่าแม่งเปลี่ยนเลนไหนก็ตามมาก็เลยรู้ น่าจะเป็นกูแล้วแหละแล้วก็เปิดกระจกตำรวจก็ถามว่ารู้ไหมว่ายูมีความผิดอะไรspeeding หรอทำเป็นไม่รู้เรื่องด้วยนะ speeding หรอใช้ความเป็น Asian แบบใส่ซื่อตำรวจก็บอกใช่ขอดูใบขับขี่เรากำลังจะเอื้อมมือไปหยิบตำรวจก็แบบ <gasps> จับปืนไว้เหมือนจับปืนเหมือนจะมายิงเราอะบอกว่าให้เราอะค่อยๆ move เขานึกว่าเราอะจะไปหยิบอาวุธเขาเห็นปุ๊บเขาก็รีบจับปืนใช่ป่ะเราก็แบบเฮ้ย no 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 อย่า อย่ายิงฉันตกใจกันเองอะ you จะทำอะไร you เอามือออกไปทำไมอ๋อฉันจะไปหยิบไอ้นี่ให้ you ไงพอหยิบมาให้ดูเสร็จปุ๊บตำรวจก็บอกว่า you อะไม่เคยมีประวัติเลยนะ you อะน่ารักมากงุ้นงี้งั้นคราวนี้ให้ you เป็นไม่ได้พกใบขับขี่แล้วกันรอดตัวไปค่ะถ้าสมมติว่าโดนครั้งนั้นนะคะก็คือโดนหักคะแนนแล้วก็โดนปรับด้วยโดนปรับน่าจะประมาณ500เหรียญนะคะ ticket อันนั้นอะ ซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์โดนตำรวจจับที่น่ากลัวที่สุดเคยป่วยเข้าโรงพยาบาลหรือเปล่าไม่เคยเข้าโรงพยาบาลที่นู่นเวลาป่วยก็จะกินยาแล้วก็นอนพักนะคะแต่สถานการณ์ที่เคยทำให้เกือบที่จะต้องไป ER ของที่นู่นนะคะนั่นก็คือแกะสิวที่ปากจ้ะ <laughs> คนอาจจะงงว่าแบบแค่แกะสิวที่ปากเอ็มจะมีคล้ายๆไฝเลือดตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมคะ ไอ้ไฝเนี่ยแหละคือเราอะรำคาญเราก็เลยแบบไปแกะมันใช่ปะครั้งแรกที่แกะก็คือตอนนั้นนะอยู่ที่ออตตาวาแคนาดาแกะเลือดไหลไม่หยุดเลยใช้เวลานานมากกว่าจะหยุดนะคะหลังจากนั้นก็ปฏิญาณตัวเองไปแล้วล่ะว่าเราจะไม่ไปยุ่งกับมันอีกแล้ววันหนึ่งตอนเราอยู่อเมริกานะคะเราก็ไปแกะมันอีกเราเอาที่กดสิวไปกดออกด้วยความที่แบบอยากรู้ว่าทำไมมึงไม่ยุบสักทีกดปุ๊บเฮ้ยทุกคนรู้เปล่าแค่เม็ดเล็กๆแค่เนี้ยเลือดไหลเยอะมากแล้วก็ไหลไม่หยุดนะเอ็มใช้เวลาห้ามเลือดนานมากทำยังไงก็ไหลไม่หยุดน้ำแข็งก็แล้วกดนานๆก็แล้วคือทำทุกอย่างเลือดไหลตั้งแต่บ่ายสามจนถึงบ่ายสามของอีกวันน่ะแล้วเลือดไหลจนเราเวียนหัวปวดหัววันนั้นเราไปโรงเรียนไม่ได้พอเลือดไหลประมาณ4ชั่วโมงแรกใช่ไหมคะเราก็รีบไปที่แบบ pharmacy ก่อนเพื่อไปซื้อยาหมอก็จ่ายยามาเป็นพลาสเตอร์แล้วก็เป็นพลาสเตอร์น้ำไม่ได้จ้ะพอทาลงไปปุ๊บผสมกับเลือดมันไม่หยุดก็ไม่รู้จะทำยังไงก็อยู่อย่างนั้นอะเกือบเป็นลมอะแล้วก็ต้องขับรถไปคลินิกไปถึงปุ๊บแม่งหยุดเลือดหยุดเฉยเลยน่าจะเป็นเพราะว่าต้องเสียเงินแหละตอนนั้นนะแค่ไปหาหมอนะหมอยังไม่ได้ทำอะไรเพื่อหยุดเลือดเลยนะหยุดด้วยตัวเองล้วนๆโดนไป200เหรียญ 6,000 7,000 กว่าบาทก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราไม่มีโรคนี่เป็นลาภอันประเสริฐจริงๆคืออย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยเลยดูแลตัวเองดีๆนะคะหลายคนนะคะชอบคิดว่าอะไรรู้ไหมไปอยู่เมืองนอกแล้วสบายไฮโซอยากจะบอกเลยว่าไม่สบายลำบากทั้งกายแล้วก็ลำบากทั้งใจนะลำบากกายนี่ก็คือเราต้องปรับสภาพร่างกายของเราให้เข้ากับสภาพอากาศของที่บ้านด้วยนะของที่นู่นน่ะสภาพจิตใจก็คือมันจะเหงามากถ้าเราไม่มีเพื่อนหรือเราไม่มีคนรู้ใจเนี่ยก็อยู่ลำบากนิดนึงคือเอ็มมาอยู่ที่นู่นแล้วก็เหงาใช่ไหมเหงาจนแบบนั่งร้องไห้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอเรื่องอะไรท้อๆก็อยู่คนเดียวอยู่กับตัวเองร้องไห้กับตัวเองเงี้ยมันเศร้าเนอะจนทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองแบบได้ด้วยตัวเองจริงๆอะจากคนที่ไม่เคยทำอะไรคนเดียวมาก่อนพอกลับมาเมืองไทยเอ็มก็ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวนั่งกินข้าวคนเดียวแล้วรู้สึกว่าคล่องตัวกว่าอีกยิ่งมากคนก็ยิ่งมากความกลายเป็นคิดอย่างนี้ไปเลยนะคะเทคนิคในการเรียนของเอ็มตอนเอ็มอยู่ที่นู่นนะคะเอ็มก็จะตั้งใจฟังครูสอนในห้องนะคะแล้วก็มีคำถามตลอดเวลาเพราะว่าจะทำให้คุณครูจดจำเราได้ แล้วก็เวลาเราทำอะไรที่มันผิดพลาด คุณครูก็จะให้อภัยเรา แล้วก็คุณครูก็จะให้คะแนนจิตพิสัยให้คะแนนพิเศษเราอะไรอย่างนี้นะคะ เช่น คุณครูอธิบายอะไรมา คนที่คุณครูก็จะเป็นห่วงเป็นคนแรกก็จะเป็นเอ็มเสมอเลย เพราะว่าเอ็มจะมีคำถามตลอดเวลาว่าเฮ้ยฉันไม่เข้าใจฉันอย่างงู้นอย่างนี้ หรือบางทีถ้าไม่อยากให้แบบกวนเพื่อนในห้องเรียนนะคะเอ็มก็จะแบบอีเมลไปถามครูเป็นการส่วนตัว หรือบางทีก็แบบจบคลาสปุ๊บก็เดินไปหาครูเลยว่าแบบเฮ้ยฉันไม่ค่อยเข้าใจอันนี้แบบ you อธิบายให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมและอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ็มเป็นคนที่ขี้เกียจมาก และเอ็มก็เป็นคนชอบเที่ยวถูกไหมคะความขี้เกียจของเอ็มเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันไปบวกกับความอยากไปเที่ยว แล้วมันเป็นอะไรที่ลงตัวมาก คือเราอยากไปเที่ยว แต่เรามีการบ้านทำไงดีวะ เอ็มเป็นคนที่แบบถ้าเอ็มทำอะไรไม่เสร็จ เอ็มก็จะไม่ไปทำอีกอย่างหนึ่งเอ็มจะต้องทำอันนี้ให้เสร็จก่อน เช่นเอ็มมีการบ้านอีก 3 วันต้องส่ง แต่อีก3วันนี้คือวันหยุดนะ คือวันหยุดที่แบบสามารถไปเที่ยวเล่นได้ ได้การบ้านมาวันศุกร์ เอ็มจะทำให้เสร็จภายในวันศุกร์เพื่อที่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์เอ็มจะได้ไปแต่ละแต่อะไรของเอ็มก็ช่าง เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นคนที่แบบขี้เกียจเหมือนเอ็มนะคะ ตั้งใจฟังครูสอนในห้องเรียน จดเลคเชอร์เยอะๆ แล้วก็มีคำถามกับคุณครูเยอะๆ สร้างความน่าจดจำความประทับใจให้คุณครูจดจำเราได้เนอะคำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่แบบฮามากสำหรับเอ็มนั่นก็คืออยู่เมืองนอกเวลาปวดขี้ไม่มีที่ฉีดก้นคุณเอ็มทำยังไง เอ็มก็จะใช้วิธีที่1นะคะ ถ้าเอ็มอยู่ที่บ้านนะคะ เอ็มก็จะเช็ดก่อน เช็ดเสร็จปุ๊บนะคะอ่ะ สมมติว่านั่งอยู่ใช่ปะ เช็ดเสร็จปุ๊บ เราก็จะโยกตัวเองเข้าไปที่อ่างอาบน้ำเราก็จะล้าง นะคะ <laughs> แต่ถ้าสมมติว่าเราอ่ะอยู่ข้างนอกใช่ไหมเอ็มก็จะเอาขวดน้ำเปล่าไปขวดหนึ่งแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ชุบน้ำเอา อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ทิชชู่เปียกเอา wet wipes เข้าไปด้วย หรือถ้าสมมติฉุกเฉินจริงๆ ก็ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดไปก่อน แล้วก็เดินออกไปซื้อน้ำกินอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เทออกแล้วก็ไปใส่น้ำก๊อกแล้วก็มาใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็ล้างไปด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คืออยู่ที่นู่นต้องมีขวดน้ำเพราะว่าพ่อเอ็มอะไปที่นู่นแล้วก็แบบมีปัญหาเรื่องขวดน้ำแบบอย่างแรง เข้าห้องน้ำทีต้องมีขวดน้ำเพราะว่ากระดาษทิชชู่อะบาดก้นเขาเขาบอกเขาเจ็บเขาเป็นก้นทองคำค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ Q&A ชีวิตนักเรียนนอกนะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่หลายคนอยากจะรู้นะคะ แล้วก็เอ็มไม่ได้ตอบไปใน EP ก่อนหน้านั้นเนอะมันก็เลยทำให้เอ็มต้องแตกออกมาเป็น EP นี้ แล้วก็ตอบคำถามอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบบางคนอยากรู้อะไรอย่างเงี้ย เช่นเรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าเรื่องการใช้ชีวิตเป็นต้นนะคะ ก็อยากจะบอกว่าใครที่มีโปรแกรม แล้วก็มีความคิดที่อยากจะไปเรียนเมืองนอกนะคะ แรก ๆ หลัก ๆ ก็คือไปเลือกมาก่อนว่าเราอยากจะไปประเทศไหน เราชอบสำเนียงของประเทศไหน เราอยากได้อะไรจากการไปที่นั่น การใช้ชีวิตนะคะ ปรับตัวค่อนข้างลำบากนิดนึง ถ้าเรายิ่งโตยิ่งมีอายุก็จะปรับตัวยาก แต่ถ้าเรายังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติเป็นน้องๆ อายุแบบ 15 16 17 18 อะไรอย่างเงี้ย ก็จะปรับตัวได้ง่ายกว่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราควรจะศึกษาหาข้อมูลมาแบบอย่างดีก่อนเนอะ ก่อนที่จะไป สำหรับใครที่มีคำถามเรื่องการไปเรียนเมืองนอกอีก ก็ทิ้งคำถามไว้ให้ใน EP นี้ได้เลยนะ และเดี๋ยวเอ็มจะรวบรวมแล้วก็มาตอบใน EP อื่นๆต่อไปให้นะคะ ถ้าอยากจะรู้อีกเนอะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูจนจบเนอะแล้วก็บางคนก็เอา trick แล้วก็คำแนะนำของเอ็มมาไปใช้ตามเนอะแล้วก็หวังว่ามันจะ work แล้วก็ได้ผลสำหรับทุกคนนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเมนต์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เอ็มด้วยนะคะ EP หน้าอยากให้เอ็มทำอะไรนะคะ ก็เมนไว้ได้เลยนะจ๊ะ มื้อนี้ไปก่อนนะคะ See ya!